แทมแทมแทมอนิจินพบปะไลฟ์เล่นเล่นไลฟ์สนุกสนุก ไลฟ์อะไรดึกขนาดนี้ <laughs> น้องๆคงนอนหมดแล้วแอบมาไลฟ์ จริงๆก็ ควรเข้านอนแล้วแต่วันนี้ไม่ได้จับแอนิเมชันเลยครับ รู้สึกว่าคิดถึงมัน ก็เลยเป็น แอนิเมชันบำบัด ไม่มีผู้ชมเพราะว่าน้องๆนอนกันหมดแล้ว ทำอะไรดี วันนี้เราจะวาดปากเพิ่มดีกว่า ชึบ เข้าไปที่ปาก ปากอยู่ไหน ปากอยู่นี่ เฮ้ยมีคนไม่นอน อุตส่าห์แอบไลฟ์ดึกๆอยากรู้มีเด็กไม่นอนหรือเปล่า ฮั่นแน่สวัสดีครับทำไมไม่นอนครับ คุณไต้หยวน คุณผู้นำประเทศไต้หยวนทำไมไม่นอนครับ นั่นแน่ มีหลายคนนะครับที่ยังไม่เข้ามานอน ดึกขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่นอนกัน เราใส่ตัวเลขดีกว่า เดี๋ยวไปนอนครับ อันนี้คือเลข8วันนี้ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็แค่ แอนิเมชันบำบัดตัวเองเพราะวันนี้ไม่ได้จับเลยไปทำงานอื่น แล้วรู้สึกคิดถึงคิดถึง แต่ไม่อยากทำเงียบๆทำไปคุยไปก็เลยมาไลฟ์ดีกว่าแต่ก็ดึกแล้วก็คิดว่าไลฟ์แค่แป๊บเดียวก็พอ ตอนนี้ก็เราวาดปากเพิ่มไปนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้กำหนดค่าตัวเลข ตัวนี้ก็คือตัวเลข รหัสเก็บไว้ว่าปากที่3เป็นแบบนี้นะปากที่2เป็นแบบนี้นะเพื่อที่จะเอาไปใช้งาน นี่ครับวิธีการใช้งานก็คือตึ๊บ เห็นเขาอยู่นิ่งๆใช่ไหม เฟรมที่3อยากให้เขาพูดกดที่ปาก เมันอยู่ตรงไหนนี่กดที่ปาก แล้วก็เลือก อยู่ตรงนี้ตึ๊ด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  เลื่อนลง ไม่มีรหัสเลขอยู่เห็นไหมฮะเลือกปากที่3ปั๊บ เขาก็จะอ้าปากแล้ว บะ บะ อืม อี อู นี่อันนี้ไม่มีปาก ดู <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้ back กลับก่อน อ๋อ นี่มันก็จะเป็น keyframe นี่ครับเรียกว่า keyframe เราจะต้องรู้จัก keyframe รู้จัก layer เนี่ย layer layer เยอะๆแล้วก็รู้จัก keyframe ลบทิ้ง ชึบลบทั้งหมด delete อ้าว อ๋อ ปากไปไหนแล้ว ตึ๊บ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 ต้องเลือกอันนี้ โอเคปากนิ่งละ สัก5 นาที 10 นาทีมีใครอยากคุยด้วยกันไหมครับ อยากถามอะไรไหม ระหว่าง วาดรูปเล่น กำหนดค่า keyframe ต่อดีกว่า ตึ๊บเชิญแขก เปิดให้เข้าร่วม ลืมอีกแล้วทำยังไงก็ไม่รู้ นะเชิญลองเชิญ เชิญไต้หยวน จึ๊บ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ ยังไม่ได้นอนครับผม
ทำไมยังไม่นอน
ฟังเพลงอยู่ครับผม
ดึกแล้วนะ
ฟังเพลงอยู่ครับ ไปเจอไลฟ์พี่ผมก็เลยมันแจ้งเตือนนะครับ ผมก็เลยกดเข้าไปดู
อ๋อ อ๋อมันแจ้งเตือนด้วยเหรอ
ครับผมมันแจ้งเตือนไลฟ์ด้วยครับ
อืม
เออ ตอนนี้ประเทศผมก็มีการเลือกตั้งครับผมก็เสร็จประมาณ30หรือ40วันนะครับเลือกตั้ง ที่ประเทศผมครับ
อืม เราจะทำคอนเทนต์ยังไงครับ
และผมก็จะประกาศผลเลือกตั้งนะครับผมก็จะประกาศสักประมาณกลางกลางเดือนนะครับ
ประกาศรูปแบบใดครับ
จะเป็นแบบเป็นผลนะครับผลคะแนนโหวตครับ
อืม แล้วเราคิดยังคอนเทนต์การเอาคะแนนมาจากไหน
อันนี้เราผมก็จะคำนวณโดยใช้ ChatGPT ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งเลข
อ๋อดีครับ
เดี๋ยวผม
มีกี่พรรคเนี่ย
มีอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิด
อ้าวหลุด ไปซะละ กำลังฟังเพลินๆ <laughs> เอามาแล้ว
อ๋อครับอ๋อมันเป็นประมาณห้าพรรคใหญ่ๆครับ
อืม
ครับผม
คิดเองทั้งหมดเหรอครับ
ครับผมคิดเองครับก็แบบว่ากว่าจะคิดก็นานแล้วก็เรื่องนโยบายด้วยครับ
มีอะไรจะเล่าให้ฟังบ้างครับเกี่ยวกับพรรคการเมือง
ครับผมก็เรื่องการเมืองครับผมก็ประเทศผมน่าจะค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยครับผมเห็นมีการยุบสภาด้วยยุบสภาครับผม
ห้าพรรค อืมขอไปดูหน่อยที่ประเทศไต้หวัน
อ่าแล้วก็ แล้วก็กะว่าผมกะว่าผมก็จะลงคอนเทนต์ศูนย์ราชการครับผมแรงบันดาลใจมาจากศูนย์ราชการนนทบุรีครับ
ครับ อ๋อ
กะว่าจะทำอยู่ครับผมแต่ค่อยไม่ค่อยมีเวลานิดหน่อยครับ
อืม เราจะวาดเอาเหรอ
ถ้าผมวาดเองครับ
เจ๋งรอดูนะครับประเทศ
ที่ผม ผมคิดเบื้องต้นก็จะมีศาลปกครองแล้วก็มีศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในนั้น รวมกันด้วย
อ่า
แล้วก็จะมีไอ้พวกสำนักงานอื่นๆนะครับ
ครับ
ครับผม
นี่ครับตอนนี้เรากำลังพูดกับประเทศไต้หยวนอยู่นะครับถูกต้องไหมครับเนี่ย
อืมครับครับผม
นี่เข้าไปเชยชมกันได้
ก็ แล้วก็มีไอ้โครงการรถไฟฟ้าด้วยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ
อืม
ต้องใช้เวลานานหน่อยครับ เออ เอ้ย
ข้างใน TikTok มีอะไรบ้าง
TikTok ก็ผมลงไปเรื่อยๆครับผมลงไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ค่อยลงจินตนาไม่ค่อยลงไม่ค่อยลงประเทศจินตนาการสักเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยลง
อ่าเข้าไปดูกันได้นะครับ
อาย
<laughs>
ครับผม
แอบดูแอบดูว่าลงคอนเทนต์อะไรไว้โอเคปิดปิด
เออ ผมผมว่าคนอื่นเขาน่าจะไปนอนเลยนะครับคนอื่น เดี๋ยวผม
<laughs> ใช่พรุ่งนี้ เรียนเช้าไหมเนี่ย
พรุ่งพรุ่งนี้คาบแรกไม่มีเรียนครับผมกิจกรรมวันสุนทรภู่ครับผม
เอาเหรอเฮ้ยน่าสนุก
พรุ่งนี้ไม่มีเรียนนะผม คาบแรก
ตอนสมัยเรียนพี่ไป
คณิตศาสตร์แล้วก็เอา ครับผม
เออวันสุนทรภู่สมัยเด็กๆพี่ไป ลงชิงแข่งขันคัดลายมือ ซึ่งลายมือก็ไม่ได้สวยหรอกแต่ว่า อยากร่วมสนุก
ปีปีก่อนประมาณตอนมต้นปมมหนึ่งครับผมเออ ผมไปแข่งในโรงเรียนแต่งกลกรสุภาพ แล้วทีนี้ผมกับเพื่อนก็แข่งแต่งแบบมั่วๆแหละอยู่ดีๆผมก็ได้รางวัลชนะเลิศเฉย
<laughs>
หัวข้อเรียนดีมีความสุขครับหัวข้อเรียนดีมีความสุข
แสดง แสดงว่ามีฝีมือนะสิ
ครับแต่ผมก็เป็นคนช่วยคิดคำแล้วก็เพื่อนเป็นคนช่วยแต่ง
อืม
เออ ตอนนี้ เออแล้วโรงเรียนพี่จะเปิดตอนเมื่อไหร่ครับโรงเรียน
โรงเรียนแอนิเมชันน่ะเหรอ
ครับผมในอนิจินครับ
อืม นั่นสิ
เออคน
<laughs> เนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะออกแบบเสื้อผ้าชุดนักเรียน
เออ
ให้นักเรียนมีร่างอวตารแล้วก็ นี่สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ
เออเปลี่ยนเป็นชุดพี่ใช้ layer เยอะมาก layer น่าเป็นสิบ
ใช่
เกินสิบไปพี่
อันนี้ อันนี้ทำให้มันน้อยลงแล้วนะเมื่อก่อนออกแบบรายละเอียดตัวละครเยอะกว่านี้อีกแต่ว่า
อ๋อ
เดี๋ยวอยากจะทำหลายๆตัวไงก็เลยลดรายละเอียดไป อุ้ย
ครับผม พี่เดี๋ยวสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งผมไปแล้วนะสี่ทุ่มครึ่งสักประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
อ้ออีกแป๊บเดียวได้
ครับผมครับ ผมก็ไปนอนแล้วครับผมเป็นเวลาที่ต้องนอน
นี่เราก็จะออกแบบเสื้อ
อืม
เดี๋ยวออกมาปั๊บนี่เสื้อเราก็จะเป็น ที่เราออกแบบมันก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลย
เออ
ไว้ค่อยทำ
มีคนบอกว่าโจกีเจีย วุ่นวาย
แล้วมันวุ่นวายจริงไหม
S S ไอ SFR ประเทศ SFR โนโวสลาฟโนโนสลาฟเขาบอกงี้ครับผม
อืม
ฟ้าใสคุมฟ้า ผมเชื่อว่าฟ้าใสคุม ฟ้าในโจกีเจีย
<laughs> น้องฟ้าใสอีกแล้วเหรอ
<laughs> ครับ โอ้โหโคมันเซียเข้า
คมเซียมาเหรอเฮ้ยไม่นอนเหรอครับ
ครับผม มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับผม <coughs> ได้เพื่อนแล้วโว้ยได้เพื่อนแล้วโว้ย
โอ้
จะได้ไปนอน
เปล่าครับผมไม่รู้ว่าจะต่ออีกยาว
อันนี้แบบ
เดี๋ยว
อันนี้เวอร์ชั่น วาดทีละส่วนเลยครับ
นี่
ใช่ครับ
บอกเลยว่า twinning เอาสิ้นส่วนมาประกอบกัน
ใช่ นี่ ที่พี่ออกแบบไว้นะก็คือ ปึ๊บ สร้างตัวละครมา มันก็จะอยู่ใน
บ้า
layer นี้โฟลเดอร์นี้ จืบ ก็พยายามให้ชิ้นส่วนมันน้อยที่สุด เมื่อก่อนพี่เอาแบบไว้เยอะกว่านี้ เมื่อก่อนมือก็แยกจากแขน แต่เดี๋ยวนี้เอาไว้ด้วยกันเลย เพราะว่าจะให้มันน้อยที่สุด มันก็ได้ประมาณเท่านี้แหละ น้อยไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะขยับไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวมันจะขยับไม่เนียน มันก็จะขยับได้ประมาณนี้
พี่เปลี่ยนตัวละครตอนไหนเนี่ยโอ้โห
เพิ่งมาเปลี่ยนไม่นานนี้เองครับ ตั้งแต่เปลี่ยน ตั้งแต่ คิดว่าจะทำใน อะไรนะ นี่มันเรียกว่าอะไรนะ
โทสวิต
Toon Squid ก็เลยคิดว่า ด้วยนี่ด้วย พอเราทำกับ iPad ใช่ไหม iPad อะมันจะช้ากว่าคอมพิวเตอร์ เราก็เลยมันมีหลายปัจจัยอะเราก็เลยต้องลดทอนตัวละครให้มัน เหมาะสมกับเครื่องมือ
ปกติผมทำพวก tweening นะแต่ frame by frame ก็ทำได้
แต่ frame by frame มันเสียเวลา มันเอามาใช้อะไรต่ออีกไม่ได้ อันนี้เราจะขยับอะไรก็ได้ อันนี้เราออกแบบอันนี้เป็นตัวต้นแบบนะ แล้วเดี๋ยวพอตัวละครตัวอื่นๆอ่ะเราก็ วาดในsymbol เนี้ย วาดในวัตถุดิบของมันอ่ะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนมือเปลี่ยนเสื้อแบบใหม่ที่เราวาดลงไป แต่เราไม่ต้องมาขยับละ เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบของพวกนี้ เพราะฉะนั้น ในโลกการ์ตูนจะมีกี่คนก็ได้ เราก็แค่เอาหน้ามาเปลี่ยน เอาหน้ามาใส่ แล้วมันก็จะเดินแบบนี้ทุกตัว นั่นแหละ ก็เลยคิดว่านั่นแหละจะให้มันเป็นโรงเรียน <laughs> แล้วก็เอาพวก คนที่อยากมาเป็นตัวละครการ์ตูนก็มาเป็นนักเรียนในโรงเรียนนี้
อู้ว่ะ
เพื่อที่จะออกไปเป็น
แล้ว
ผู้นำประเทศแต่ละประเทศ
โปรโปรเจกต์ต่อไปนี่คือโปรเจกต์อะไรครับเนี่ย
ก็สร้างเกาะนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้โคโลเซียทำจัดการให้หมด
ใช่ ก็ดีพี่จะได้มาทำการ์ตูน
โห
ว้าว
เพราะอะไร
โห
ว้าวเดินไปเดินมา
เฮ้ย พี่ปีชา เข้ามาดูไลฟ์ <laughs> ป่ะนอนยัง เอามาโชว์แค่นี้แหละ นี่นั่งทำตั้งนานแล้วเนี่ย ไอ้ จริงๆก็ไม่นานหรอก แล้วก็ครับผม
พี่ชอนพี่ชอน มีคนบอกว่า ในประเทศโจกีเจียเขาบอกว่าคิดว่าผมควรเป็นพันธมิตรกับใครดีระหว่างฟ้าใสกับออสวาร์ มีคนถามอย่างนี้
ออดวาร์ดออดวาร์ดอยู่ตรงไหนอะ
ข้างๆฟ้าใส ครับผม
ศัตรูคู่กัด
คือ ศัตรูล้างนรก
ใครเปิด ใครเปิดเพลงโบราณจัง
ศัตรูล้างนรก ศัตรูล้างนรกโอ้ นี่ครับฟ้าตอนนี้กับออดวาร์ด
ไหนวัดวาอยู่ตรงไหน
ไม่เชื่อว่าติดอะแต่ก็
ออดวาร์ด
ไม่เชื่อว่าติดอะแต่ก็ใกล้ๆอยู่อะ ธงประมาณสักอิตาลีเลยอะธงประมาณอิตาลี
อืมใช่ใช่ เฮ้ย นี่ครับออดวาร์ดโอ้ก็ใกล้ๆไม่เชิงติดมาก
ไหน อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับผม
วัดวาร์ด เอ้ยนี่คนธงนี้ก็เล่นอยู่นานแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
เออ นี่ครับผม เขามาทำสนธิสัญญากับผมด้วย
มาแล้ว
อะไรครับ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับมาแล้วครับผมตัวตึงครับตัวตึงตัวตึงอันนี้จิน
ไม่ให้มา
<laughs> โนเวไม่มาใช่ไหมใช่ป่ะพี่
หืม
ไม่ให้มา
พี่
ไม่มา
เขามาแล้วครับตัวตึงอันนี้จินนะครับเขามาแล้วครับ
เอาสิ ก่อนนอนคุยเล่นกันสักหน่อย
มาแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาไม่ให้มาไม่ให้มา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ่ะทุกคนนอนกันเถอะไปกันครับ
ครับผม
โอ้
ไม่คุยเลย
พรุ่งนี้เรียนออนไลน์นอนดึกได้เย่
โอ้ย
<laughs> ไปดึกแล้วนี่ไงสี่ทุ่มครึ่งพอดี
ครับครับ ครับสวัสดีครับ ผม
ไอ้แอบไอ้ดูดูนี่ก่อนดูพยากรณ์อากาศก่อนนอน
เออ นะครับผมครับผม
อือหือ
ฝนตก
ไม่ใช่ฝนตกพี่นั่นพายุหิมะ
สี่มือ สี่หรือเก้าใช่ไหมเนี่ย
โอ้
สี่หรือเก้าใช่ไหมเนี่ย
เอาพายุหิมะเหรอ
ฝนตก
พี่ลองไปดูข้างล่างดิผมบอกไปแล้วว่ามันคืออะไร
อ๋อใช่ใช่
ไอ้ตรงที่มันบอกสัญลักษณ์อะ
มันมีอะไรใหม่ใหม่ๆมาบ้างเนี่ย อือหือ
ผมใส่พายุหิมะเอาไป จะเกิดแค่ตอนเหนือและตอนใต้เท่านั้นที่เหลือไม่โดนอะ
อืม
แค่ฝั่งชุนเนียวลาบาออส คองคอนซูพาเซียน โอเอเนียแล้วก็การนี้แบบจะไม่โดน
อืม
มันจะมีโอกาสโดนไหม
มันจะเป็นยังไงก่อนเราใช้หลักภูมิศาสตร์จริงๆนะ
อื้อหือ
เออแล้วไต้หยวนน่ะ
ไต้หยวนไม่โดน
อ่า
แล้วมันจะโดนยังไงอะ เราไปดูโลกมาเลย เออพี่ผมขอดูไอ้ตรงจังหวัดผมหน่อยพี่คือผมมีคำถาม
วันนี้
ตอนนั้น คือตอนนั้นน่ะผมมาเห็นพี่ว่าไม่ได้ใส่
อืม
แล้วผมไม่รู้ว่าธงชาติที่พี่หมายถึงอะคือธงชาติประเทศหรือธงชาติรัฐ หนูก็เลยใส่เป็นธง
เออจริงๆมันก็ต้องเป็นธงชาติ ต้องเป็นธงชาตินี้สิ
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวผมกะว่าจะใส่เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขให้เขา
อืม เพราะว่าอันเนี้ยให้อันเนี้ยเป็นของเขาเนี่ย
เดี๋ยวผม อ๋อ
เขาอยากให้พี่
เพราะว่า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 ของผมอะ
เป็นอะไร
มันมีทั้งธงและตาด้วยไง
อืม
เดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มเติมอีก
แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยพอเราทำแบบเนี้ยพอไอ้ รูปมันเยอะอะ รูปมันเยอะ
ต้องย่อ
แล้วเน็ตทูอะ เน็ตทูมันกากอ่ะ
โอ้ยพี่เน็ตทัวร์มันกากจนผมก็โดน
เออไอ้ภาพข้างหลังอ่ะ
พี่รู้ป่ะ
มันเบลอไปหมดเลยอ่ะ
พี่รู้ป่ะตอนนั้นน่ะผมอยู่โรงเรียนแล้วเน็ตทูมันล่มพอดีเพื่อนผมเขางงกันใหญ่เลย
อืม
ชุน
ก็
อืม
เนียวฝั่งตะวันออกนี่แออัดมากเต็มเต็มหมดเลย
จะแตะก่อนนะตะวันตกอาจจะมีเยอะนะแต่เราอะลบไปเยอะเลยเพราะว่าบางคนมันเหมือนแบบมันไม่อยู่แล้วไง มันต้องมีอัปเดตบ้างไงเห็นมีไต้หวันมาบอกเรามาไม่ใช่ไต้หวันนะไต้หวัน
อ๋อ
มีไต้หวัน
เขามาบอกเรามา เพราะว่าไต้หวันเขาก็เป็นคนที่บอกเราให้เรามาเปลี่ยนกฎอันนี้จริงเนี่ยแหละเพราะว่า
อืม
ตามกฎ Discord เขาอะ
มันอุ้ย
อ๋ออันนั้นผมใส่เพิ่มเติมเองแหละ
น่าไปเล่นโต้คลื่น
โอ้
เดี๋ยวนะมี 1 ถึง 3
เล่นขึ้น
เก้า
เมตร
เก้า
ขึ้นหนัก
เก้า
อะไร
โอ้ซึนามิเหรอ
เอาหน้าเอาไว้ใกล้เกาะพาชอนมากกว่านี้
โอ้
โอ้โหไม่ไม่ไม่เราจะไว้อย่างเงี้ยโตสนินก็อาจจะไปนอสจีนไม่ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
เฮ้ยเกาะพะ
ซ้ายไม่ก็เหนือ
กลายเป็นสึนามิ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาตะวันออกแล้ว โชคดีนะที่พวกแกอะ เรายังไม่ได้ใส่สึนามิ5 เมตร
อื้อหือ
โอ้ตื่นเต้น
โหดร้าย
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่เรายังไม่ใส่เราคิดไม่ได้ คิดไม่ออกอาจจะมาตั้งแต่ตอนอุกกาบาตมาแหละมั้ง โอ้โห รูชิ้น105เล่นไม่ได้102 3 4 5เล่นไม่ได้อย่างอื่นอะได้หมด
อะไร105เล่นไม่ได้นะครับโอ้แต่
105เล่นไม่ได้
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่
ไม่ได้ไม่ได้อย่างแรง เรา
ก่อน Discord เปิด
จริงๆจริงๆอ่ะแล้วก็ ลืมแล้ว
อืม
โคมันเซียแกรู้ป่ะตอนนั้นเว้ยตอนที่เราเข้ามายังไม่เป็นแอดมินอ่ะ เราติดปัญหาตรงไหนรู้ไหม
ตัวไหน
แผนที่ไม่มีสี ส่งหลายรอบเรายังงงหรูอะไร
อืม
โอ้ยแต่
จนตอนนี้มาเข้าใจ ไอ้บริเวณสงครามอะที่ผมเพิ่มมามัน อาจจะมาแต่ว่าผมก็ลองใช้ไปแล้ว น้อยมากสงคราม อันนี้จินน้อยน้อย
แล้ว
เงียบสงบ
จริง
สงคราม
เงียบสงบครับ
สงครามใครกับใครอ่ะ
มัน ก็เมื่อตอนนั้นล่าสุดน่าจะเป็นลาฟาเรียกับเติร์กเซียแต่ว่าเขาไม่รับคอน ส่วนอีกส่วนก็คือ
อืม
โนวิสลาฟกับโจรสลัด ผมใส่ไปแล้วแต่ว่าผมลบไปเพราะว่าเขาทำสงครามเสร็จแล้ว
อืม
แหมช่วงนี้กานิบกับโยเปียวนี่คนเล่นเยอะนะ
แต่ก็นะไม่การนี้ยังมีคนเล่นน้อยอยู่ แต่โยเปียวคนเยอะแล้ว
อืม
ยังตามมาตรฐานอยู่แต่การนี้ว่ามันน่าจะเงียบเหงาอยู่ เออแล้วก็กะว่าจะให้อุกกาบาตมาตกสักทีจริงๆดาวหางอะมันเป็นไปไม่ได้เราอยู่ห้องเราอยู่ห้องคณิตวิทย์มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ห้องคณิตวิทย์ ศุกร์หน้าไปดรีมเวิลด์
แล้ว
สนุก
แล้วคิดว่าอุกกาบาตจะตกตอนไหนเหรอ
พี่เขาบอกมาว่าน่าจะประมาณหลังจาก ทำคอนเทนต์ไอ้ผู้นำทวีปใช่ปะ
อีกห้าวิ
จำได้จำได้จำได้ผู้นำทวีป
อีก5 วิ
อืม
ห้าวิฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวห้าวิ
นะ
เฮ้ยหาวิ
อ๋อฮ่าฮ่าห้าวิ
อาจจะเร็วขึ้นนะ อาจจะเร็วขึ้นเพราะว่าพี่กำลังจะไม่ต่อAdobe เพราะว่า
พี่จำตพี่จำตอนนั้นได้ไหมครับพี่ผมเอาปลาบัง
อืม
ปลาบัง
โจ เล
ไม่หายไปแล้ว
โกโจบา ไอเราก็ว่าเลโกอะไรวะ
กูจูบา และตอนนั้นน่ะผมเอาปลาไปไว้ข้างบนเหนืออีกก็คือเชียร์กิเจียแต่ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะลืมแล้วหาไม่เจอ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง อืม
น่าจะโดนล่าไปแล้วมั้งหยอกหยอกหยอกมันน่าจะอยู่ตรงฝั่งยุงกูเซีย
อุกกาบาตอาจจะตกเร็วขึ้นนะเพราะว่าพี่กำลังจะไม่
อืม อืมตอนที่ผมดูอ่ะน่าจะมีแค่
ต่อ Adobe นะ จะฟังไหมเนี่ย
ชื่อประเทศอะไรเนี่ยเหมียว
เหนียวแลนโอ้
เขายังอยู่เปล่า
เมียวไม่ใช่ไม่เหมียวแลนด์แล้วก็
นานมาก
อะไรมหากุญชรนี่แหละมั้งชื่อเก่าหรือเปล่าแล้วก็ลูเซนดาที่เขาน่าจะไม่อยู่นานแล้วแหละแต่ว่า
ไม่รู้อ่ะ
บัญชีเขายังอยู่ใน Discord ก็เลยไม่ได้ลบ
อืม
หายไปเป็นเดือนแล้วอ่ะ
แต่ เออแต่เหมียวแลนนะอยู่นานมากก็ตั้งแต่ช่วงเปิดใหม่ๆเลยมั้ง
อื ม
แล้วเดี๋ยว ดูก่อนว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรไหมเพราะว่าเราก็ว่าจะเพิ่มแต่เราคิดว่ามันน่าจะมีแค่นี้แหละเพราะว่าเราคิดไม่ออกแล้ว
พี่ชอน พี่ชอนเลื่อนไปชุนเนียตะวันออกหน่อยครับช่วง
คือ มีอะไรจะบอกไว้คนมันเสียแต่ก่อนนั้นเรากะว่าจะเพิ่มภูเขาไฟเว้ยแต่กูคิดว่ามันไม่น่าได้อ่ะ
ไม่ใช่ครับอีกข้างหนึ่ง
กายภาพอันนี้จริงมันดูไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ยังไงหรอกคือเรา วิเคราะห์ทั้งหมดแบบเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมมัน
โซมนิดนึง
ไม่ได้ก็เลยไม่ได้เพิ่ม
ได้ไหมครับ
อืม
เรียนออนไลน์สนุกดี
แล้วทำไมถึงได้เรียนออนไลน์อ่ะพี่
ห้องเราโดน renovate
อ๋อ
ห้องมสองสามสี่ห้าหก
ไม่ทำไมภาพไปชัดเลย
โดนเรียนออนไลน์ สลับไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆแต่มหนึ่งไปโรงเรียน
แป๊บนึงนะ
อ๋อ
ตรง ห้อง renovate ยังไม่เสร็จเลยปะโถ หวัดดีเซนเซน
ทหารล่า
อะไรเนี่ยเซนโทบิง
เซนโทปิงมาว่ะ เพราะว่า
ลูชินลูชินเดี๋ยวคุยใน Discord ได้นะ เราจำได้ โอ้โหฟาโตเนียมา
มันนะพี่
มา
พอดีเลยโอ้โห
ทำข้อตกลงสนธิสัญญาคีโวทอส
ไม่ทำ
ดายายา
นี่
บ้าฮะ
ไม่รับประกันให้ทำ
อย่าลืมเรื่องนี้นะ อย่าลืมเรื่องนี้นะว่าโลก
ตกใจ
โลกเนี้ยมันเชื่อมต่อแบบนี้นะที่ตัวเลขอะ ตรงนี้เลข10ใช่ไหม ถ้ามัน
ใช่
เนี่ย
เลยจากตรงเนี้ยปุ๊บมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะเงียบ
อู้
อ๋อ เดี๋ยวก่อนมันข้ามมิติไปเลยเหรอพี่
ใช่
ใช่
เฮ้ย
แต่
ก็คือถ้าเกิด
ตอนนั้นน่ะคือเดี๋ยวก่อนคือผมมีข้อแย้ง
เรา เนี่ยจากทวีปที่สองอ่ะ จากทวีปที่สองถ้าเกิดเราจะไปฝั่ง การนี้อะเราก็ไปทางนี้เลยอ่ะไปที่เลขห้าใช่ไหมปุ๊บ
จริงๆการนี้แบบผมลองมาแล้วพี่แต่ไอคอนคอนซูผมว่าผมไม่น่าได้เพราะว่า
มันจะโผล่นี่เลย ปึ๊บ
คือ
เราไม่จำเป็นต้องเดินทางแบบนี้
ถ้าที่ผม ครับพี่แต่ว่าตอนนั้นนะพี่ที่ผมไม่ได้ใส่ไปตรงนั้นนะเพราะว่า คือตอนนั้นนะพี่ลองไปดูในกระทรวงสมมุติร่วมดิพี่เลื่อนไปข้างบนน่ะ ผมเห็นแผนที่โลกเนี่ย เป็นโลก
น้องก้าวยังไม่นอนเหรอน้องก้าว
พี่ครับพี่ผมเรียนออนไลน์พรุ่งนี้
ครับครับ เอาไม่ไม่ไม่มีอีกก้าวหนึ่ง
เอาก้าวไหนเนี่ย
<laughs> ชื่อเหมือนกันนี่หว่าลืม
ก้าวไหนเนี่ย ก้าวไหนเนี่ย
ก้าวน้องพี่เอง
เนี่ย สามเหลี่ยมแลนด์ชูนัวแล้วก็
โอ้โหอะ นี่เหรอพี่อันนี้จังอ่ะที่พี่ที่เขาบอกอ่ะ
อันนี้จัง
ซัมเมอร์แลนด์อ่ะ ผมเก็บหมดไม่เหลือ
อันนี้จัง
โอ้โห เราเคยพูดอันนี้จังมาน่าจะหลายรอบแล้วอะ
อันนี้จา
โอ้โห
อันนี้จัง
เนี่ยยึดรับอ่ะออสเนี่ย
มีจังถึงไม่เที่ยง
เป้าหมายหลัก
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยยังไม่ง่วงเลยโอ้ยพรุ่งนี้เรียนออนไลน์
เนี่ยเริ่มจากไอ้เซียโนกันเลยอะ
แก
ใกล้ใกล้สุดละเซียโน
ตายแล้ว
วันศุกร์บายไปดรีมเวิลด์แล้วหนีครูวิชาวิทย์คงงานดีกว่า
พี่ชอนมา
กลัว
น้องฟ้าใส
นั่นไง
พี่
มาทวงส่วนที่สัญญาอีกแล้ว
ว่าแล้ว
อย่าอย่าอย่าพี่อย่าหารับบี้
อ่ะ ทุกคน
ลาพี่
ผมเตือนแล้วพี่ผมลองมาแล้ว
เข้านอนกัน
มัน
ใครจะสวดมนต์
ผมเองมั้ง <laughs> หยอกหยอก
ทำวัดเข้านอน
ตอนนั้นผมก็เคยทำมาแล้วนะตั้งแต่ตอนไปทัศนศึกษา3 วัน 2 คืนเฮ้ย2 วัน 1 คืน
ไป
ลืมไปว่าโรงเรียนเรามี3
นอนกันดีกว่าพวกเรา
วัน 2 คืนกับ2 วัน 1 คืน โอ้ยรักมากโรงเรียนวัดลาดบพิตรรักมาก
ต้องชิงอ่ะ
ม มสี่ไปต่อ
ต้องชิงใหญ่
มสี่ไปต่อวิศวะดีกว่า หนีครูหนีครู
ไปกันครับทุกคน
ครับ
ไปนอนกันดีกว่าครับ
ครับผม ไปก็ได้ครับไปก็ได้ครับ
ไปไหมครับ
ไปก็ได้ครับ
ไปนอนกันดีกว่าครับทุกคน
ครับไปก็ได้ครับ
พี่พี่พี่
คุณไนท์ครับผมบ๊ายบาย
มา มันมีสวัสดีวันจันทร์แล้ววันไหนจะมีสวัสดีวันพฤหัสอะพี่
ไม่หวัดดีวันเดียวพอแล้ว
สวัสดีวัน
วันจันทร์เนี่ยโอ้โอ้ล็อกวันนี้วันเดียวอะ
โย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 
เอา
วันหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
คุณไนท์ครับบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับผม
นอนแล้ว
ครับผมเอ้ย